ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสินค้านะครับ เป็นกล้องส่องทางไกลตาเดียวของ Nikula นะครับ ซึ่ง Nikula เนี่ยทำกล้องส่องทางไกลตาเดียวอย่างนี้เยอะมากนะฮะ นี่ไม่ใช่ตัวแรก แล้วก็ไม่ใช่ตัวสุดท้าย ของ Nikula ที่เป็นกล้องส่องทางไกลตาเดียว แต่ตัวนี้เป็นประเภทยืดหดได้ ซึ่งอ่า มัน แกะให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เป็นประเภทที่ยืดหดอ่า เป็นกล้องส่องทางไกลที่ มีกำลังขยายประมาณ เจ็ดถึงยี่สิบสอง เท่านะครับ ประมาณ เจ็ดถึงยี่สิบสอง เท่า เนี่ยหน้าตาประมาณนี้เลย เล็ก ขนาดจะเล็กนิดนึง เล็กประมาณนี้ เล็กประมาณนี้ นะ นะครับ ซึ่งในกล่องก็จะแถมกระเป๋า ซึ่งแน่นอนครับว่าสินค้าพวกนี้ต้องมีกระเป๋าสำหรับเก็บ กล้องส่องทางไกลตาเดียวอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็ที่ที่ขาดไม่ได้คือนี่ ผ้าไว้สำหรับทำความสะอาดเช็ดทำความสะอาดเลนส์นะ เลนส์กล้อง เชือกไว้คล้องเนี่ย มีที่คล้องอยู่ มาคล้องได้ กันหลุดมือ หรือไว้คล้องคอ ครับสำหรับสินค้าตัวนี้ กล้อง Nikula อย่างที่บอกชื่อก็บอกอยู่ว่ายืดหดได้อุ้ยยืดหดได้ด้วย ยืดหดได้เหมือนหนอนเลยนะฮะ ซูมได้ เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด เท่านะ ปรับโฟกัสได้ชัดมากๆ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง เท่านี่แหละประมาณนั้น ปรับโฟกัสได้ชัดมากๆนะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงให้คุณผู้ชมเห็นภาพเหมือนที่ผมพูดนะฮะ ก็ต้องลองมาใช้กันดู ลองมาซื้อใช้กันดูนะ มาพร้อมกับขนาดที่เล็กกระทัดรัดนิดนึง อันนิดนึงนะฮะ ขนาดเล็กกว่าโทรศัพท์อีกนะ น้ำหนักก็เบาด้วย วัสดุเกรดพรีเมียมเนี่ย ผมจับดูผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันทนนะ เกรดพรีเมียม ทนทานแน่นอน นะ ทนต่อการตก กระแทก ก็ค่อนข้างทนพอสมควร แล้วก็ใช้งานง่าย พกพาสะดวก มีสายคล้องคอ อย่างที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะล้ำทันสมัยสุดๆ มีประกันสินค้าทุกชิ้นนะครับ ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าคุณจะออกไปเที่ยวไปส่องสัตว์ดูนกดูปะการังปลูกต้นไม้อะไรก็ว่าไปนะฮะ สังเกตการได้ หรืองานต่างๆก็สามารถใช้งานได้นะ ที่ต้องใช้กล้องส่องทางไกลนะ ก็สามารถพกพาไปได้ทุกที่นะครับ เนี่ย เวลาซูมเต็มที่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นะ นี่คือ นี่คือปรับ เราปรับ ยืดหดได้ ยืดเก็บได้ แล้วก็ปรับ ซูม ระยะทางได้จากตรงนี้เอา ก็ปุ๊บ เนี่ยฮะ จากซ้ายไปทางขวาก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด เท่า ทางซ้ายก็จะเป็น เจ็ด นะ ปรับ ปรับมุม ปรับตรงนี้เอา ระยะหวังผลก็ประมาณนี้ครับ โอเค ก็เหมาะนะฮะ ค่อนข้างคุ้ม ทนทานต่อการใช้งาน สินค้าทนทานต่อการใช้งานต้อง Nikula ตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจสินค้าชิ้นนี้นะครับกล้องส่องทางไกลตาเดียว Nikula ยืดหดได้นะครับ เจ็ดถึงยี่สิบสอง เท่า ระยะซูมนะกำลังซูมขนาดประมาณนี้ สนใจติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้ครับ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ข้างบนนี้นะครับ ที่ระบุอยู่หน้าคลิปนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจติดตามคลิปติดตามผลงาน ติดตามสินค้าตัวใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะฮะ จะมีสินค้าออกมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ